ดักลอบต้องมันกู้เจ้าชู้ต้องมันเกี้ยวอยากเกี่ยวทักมาครับสวัสดีครับ นี่ก็อยู่กับพี่จ่อย รถเกี่ยวสายดัน อ่าเมื่อวานนี้ก็ไปซื้อเหล็กมาแล้วนะครับ ซื้อเหล็กมาแล้วครับพี่น้องก็ วันนี้ก็ทำการรื้อกระบะนะครับ เดี๋ยวกำลังติดต่อหารถเอ่อยกอ้อยรถรถคีบอ้อยนะครับ ท่านใดมีรถคีบอ้อยครับ เอามายกลงให้นะครับ เดี๋ยวที่ทำการถอดน็อต ถอดน็อตไปฐานนะครับเนาะ ผู้ใดว่างก็ มายกให้นะครับ เดี๋ยวจะไปยกลงทั้งลูกเลยนะครับ เดี๋ยวต้องมาเบิ่งว่ามื้อนี้อันสิหารถคีบอ้อยได้บ่ครับเดี๋ยวสิยกลง เดี๋ยวยกลงทั้งลูก
เป็นชั้นๆ จะทำให้หินมีลวดลาย
ครับอ่าก็ ก็ตอนที่ยกลงก็ฉุกละหุกนิดหน่อยนะครับ ก็ไม่มีเวลาได้ถ่ายดูนะครับก็
สองสภาพแวดล้อมไม่มีผลต่อลักษณะภายนอกของหิน
ถอด กระบะแล้วก็นำมาล้างก็โอเคครับ
หิน ข้อสาม
ก็มี
หินที่พบในสถานที่เดียวกัน
หลุมสนิมมั่งตามอายุการใช้งานนะครับ แล้วก็
มีสีสันเหมือนกันทุกก้อน
นี่ครับ นี่ครับพี่น้อง <laughs> ว่าเข้าใจกันนะโอ้เสียหายว่าเป็นครับเดี๋ยว <laughs> สีแต้ม หน่อย
มีลวดลาย
ก็เดี๋ยว
ข้อใด
ขัดทำความสะอาดแล้วก็น่าจะ ทำการพ่นสี ขัดสีใหม่นะครับ
หินที่พบในสถานที่เดียวกัน
พ่นสีขัดสีใหม่
มีสีสันเหมือนกันทุกก้อน
แล้วก็จะได้ ขึ้นกระบะนะครับ
หินที่มีส่วนประกอบเรียงตัวเป็นชั้นๆ
ไม่น่าจะเกินอาทิตย์หนึ่งนะครับ
จะทำให้หินมีลวดลาย
น่าจะเสร็จ
ข้อสาม
ครับเดี๋ยวยังไงอ่า เดี๋ยวอ่ามือขึ้นกระบะเดี๋ยวมาอัปเดตให้เบิ้งทีนึงนะครับเนาะครับสวัสดีครับ